ทำไมต้องเหมือนคนอื่น ฉันก็เป็นของฉันแบบนี้ คุณคิดยังไงกับประโยคนี้บ้างคะ มั่นใจในทุกการกระทำ ไม่คบก็อย่าคบ ไม่ง้อเชิดใส่ แล้วบางคนนะคะมักพูดว่า ทำไมต้องเหมือนกับคนอื่น เราก็เป็นเราแบบนี้ คนเรามีความคิดเห็นที่ต่างกัน ทั้งลักษณะนิสัย กริยาท่าทาง ที่มาที่ไปก็ไม่เหมือนกันค่ะ โลกใบนี้นะคะ อยู่คนเดียวไม่ได้ ฉันไม่สน ฉันไม่แคร์ คนรอบข้างไม่ได้ ฉันเป็นของฉันแบบนี้ แล้วใครจะทำไม คิดแบบนี้ได้ไหม คิดได้ แต่ในโลกของความเป็นจริงแล้วอาจจะทำไม่ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นแบบนี้ ระวังนะคะ คุณอาจจะเสียคนรอบข้างไป เพราะว่าคุณลืมคิดไปค่ะว่า เราจะต้องอยู่ในสังคม เราไม่สามารถที่จะอยู่คนเดียวในโลกใบนี้ได้ หลายๆคนอาจจะมีความคิดที่แตกต่างกันออกไปกับประโยคที่ว่าทำไมต้องเหมือนกับคนอื่น ฉันก็เป็นของฉันแบบนี้ แต่ในความคิดของพี่หญิงนะคะ ความคิดนี้คือความคิดที่อันตรายมากๆ ทำไมถึงอันตรายรู้ไหมคะ คือคนที่ชอบพูดแบบนี้ ฉันก็เป็นของฉันแบบนี้แหละ คำพูดนี้ให้ความหมายว่าคนที่พูดเชื่อว่าเขาเป็นที่เขาเคยเป็น เขาทำอย่างที่เขาเคยทำ ตอนนี้เขาทำตัวแบบนั้นเมื่อก่อนเขาก็เป็นแบบนี้แหละ ฉันเป็นคนเดิม และต่อต่อไปฉันก็ยังคงเป็นแบบนี้ พูดง่ายๆคือ ก็ฉันเป็นแบบนี้แหละ จะทำไม ทำไมคิดแบบนี้ถึงอันตรายรู้ไหมคะ เพราะถ้าคนคนนั้นเป็นคนที่ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ประโยคที่ว่าฉันก็เป็นของฉันแบบนี้ จะทำให้เขาเชื่อค่ะว่าเขาจะไม่สามารถพัฒนาได้ดีไปกว่านี้ได้แล้ว เมื่อวานวันนี้วันพรุ่งนี้หรือวันไหนๆฉันก็เป็นของฉันแบบนี้แหละ คนแบบนี้นะคะ เรียกง่ายๆเลยก็คือ คนที่มีความสิ้นหวังในตัวเอง ไม่เชื่อว่าตัวเองจะดีได้กว่าที่เป็นอยู่ ทั้งที่จริงนะคะ ชีวิตยังไปต่อได้อีก แต่กลับเชื่อว่าฉันเป็นของฉันแบบนี้ คงทำอะไรดีกว่านี้ไม่ได้แล้ว อีกความคิดหนึ่งค่ะ ถ้าคนที่คิดว่าฉันก็เป็นของฉันแบบนี้ เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองมากจนเกินไป ประโยคนี้ก็ฉันเป็นของฉันแบบนี้จะทำไม เขาจะไม่ยอมแก้ไขข้อเสียของตัวเอง ได้แต่บอกกับตัวเองว่า แล้วคนอื่นก็ว่าว่าว่า ก็ฉันเป็นของฉันแบบนี้ ฉันจะไปเปลี่ยนแปลง ทำไม ฉันไม่แก้ไข รับได้ก็รับ รับไม่ได้ก็ไม่ต้องรับ คนประเภทนี้นะคะ เรียกง่ายๆเลยว่าเป็นคนที่เห็นแก่ตัว เพราะจริงๆแล้วเนี่ย เขาสามารถแก้ไขได้ เพราะเขาเห็นแก่ตัวเขาไม่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะเขาคิดว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ทำไมถึงต้องเปลี่ยน ให้มันยากให้มันลำบากทำไม ทำให้คนอื่นๆนะคะ แทนที่จะมีความเชื่อที่ว่า ก็ฉันเป็นของฉันแบบนี้ แต่เชื่อเถอะ ไม่นานคนแบบนี้นะคะ จะไม่มีใครเหลืออยู่ใกล้ๆเลย เพราะว่าความอดทนของคนมันมีขีดจำกัดค่ะ ฟังมาถึงตอนนี้นะคะ พี่อยากให้ทุกคนลองสำรวจตัวเองนะคะว่า วันนี้นะคะที่คุณไม่กล้าเปลี่ยนตัวเอง เพราะคุณคิดว่าคุณทำไม่ได้ หรือคุณไม่ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะคิดว่าฉันคือศูนย์กลางของจักรวาล ไม่ว่าคุณจะเชื่อแบบไหนก็ไม่ดีทั้งนั้นค่ะ เปลี่ยนความเชื่อห่วยๆเหล่านี้ซะ จากที่ว่าฉันก็เป็นของฉันแบบนี้ ฉันเปลี่ยนตัวเองไม่ได้ ให้คิดใหม่ค่ะว่าฉันสามารถเปลี่ยนตัวเองได้เสมอ ฉันเก่งกว่าเดิมได้เสมอ ฉันปรับปรุงตัวเองได้เสมอ ฉันเป็นคนดีได้กว่าเดิมเสมอ เปลี่ยนความเชื่อที่หลอกตัวเองซะ แล้วก็เป็นคนใหม่ค่ะ ที่พร้อมจะเรียนรู้ไปกับสิ่งที่ตัวเองสามารถพัฒนาได้ พี่หญิงอยากจะบอกว่าการที่เราบอกกับตัวเองทุกวันว่าฉันก็เป็นของฉันแบบนี้ เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าคุณไม่คิดที่จะเปลี่ยน แล้วคุณเป็นของฉันแบบนี้ในเวที่คนอื่นเขารับคุณไม่ได้ ในเวที่สังคมไม่ยอมรับคุณ วันหนึ่งนะคะ สิ่งที่คุณมั่นใจ สิ่งที่คุณเป็นอยู่ มันจะทำให้คุณไม่เหลือใครเลย ลองเปลี่ยนตัวเอง ลองเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และพี่หญิงเชื่อเหลือเกินว่า เราทุกคนในโลกใบนี้สามารถเรียนรู้ สามารถพัฒนาตัวเอง ให้มีความเก่ง ให้มีความมั่นใจ ให้เป็นในสิ่งที่เราอยากเป็นกันได้ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ แล้วเจอกันคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ